สวัสดีค่ะ วันนี้เพจชอบที่จะเที่ยวชอบที่จะกินนะคะ จะพาทุกๆคนมาที่ร้านฟุโกค่ะ ร้านตั้งอยู่ที่เดียวกับร้านเกียวโตชิเลยนะคะ อยู่ติดกันเลยค่ะสำหรับใครที่แบบว่าชอบทานอาหารนะคะ แต่ที่นี่เนี่ยพิเศษก็เพราะว่าเป็นอาหารญี่ปุ่นฮาลาลค่ะ ทางร้านนะคะ ตกแต่งสวยงามมี 2 ชั้นนะคะ สามารถเลือกนั่งได้เลยค่ะ มีโซนหลายๆโซนด้วยค่ะ ทางร้านนะคะก็มีเครื่องดื่มหลากหลายเมนูมากๆเลยค่ะ ทางเรานะคะก็มีโอกาสได้ลองเมนูของทางร้านนะคะ ประมาณ 10 รายการเลยค่ะ ซึ่งแต่ละเมนูสวยๆและอลังการมากๆ เมนูแรกนะคะฟูโกซูชิเซ็ตคอมโบน่าทานมากๆเลยค่ะ อันนี้จะเป็นแซลมอนซาซิมินะคะ เนื้อฉ่ำสดมากๆค่ะ ต่อมาเป็นเมนูหมึกย่างเทริยากิกระทะร้อนนะคะ เมนูนี้แนะนำเลยค่ะแคลิฟอร์เนียมากิเมนูนี้ก็ห้ามพลาดเหมือนกันค่ะ อร่อยมากๆ มากิปลาไหลญี่ปุ่น สายญี่ปุ่นห้ามพลาดเลยค่ะ ข้าวหน้าปลาแซลมอนถูกใจน้องฮาเก้นมากๆเลยค่ะ สลัดผลไม้ในลูกเมลอนนะคะ หวานสดชื่นมากๆเลยค่ะ ข้าวผัดมันเนื้อนะคะ ต้องบอกเลยว่าหอมอร่อยมากๆค่ะ เมนูนี้นะคะ ใครชอบเส้นแนะนำเลยค่ะ นาเบะต้มยำนะคะ แซลมอนดองซีอิ๊วนะคะ แซ่บมากๆค่ะ น้ำจิ้มบอกเลยว่าเด็ดมากๆค่ะ นี่คือช่วงเวลาแห่งความสุขนะคะ ที่พ่อปอแม่ฮานอยแล้วก็น้องฮาเก้นนะคะ ได้มีโอกาสทานอาหารของทางร้านค่ะ ต้องบอกเลยว่าพรีเมียมนะคะ แล้วก็อร่อยมากๆเลยค่ะ เมนูของหวานของเรานะคะ เราได้ลองบิงซูแคนตาลูปค่ะ เชื่อว่าเด็กๆชอบมากๆค่ะ ยังไงฝากติดตามเพจชอบที่จะเที่ยวชอบที่จะกินด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ